น้ำไหลเนาะบัดโคกเนาะ
ตกดีค่ะ
เออบ่คิดว่าน้ำสิไหลปานนี้นะ
คือว่าน้ำสิหลายปานนี้พร้อมนะ
ตอนนี้ครับ หลังจากว่านไปตั้งแต่เดือนที่แล้วครับผม
จ้า
ตั้งแต่ว่านเขาไปครับ ของมาบ้านให้แม่อยู่ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ อ่าอุปกรณ์ลงมานะครับพุ่นรถรถจอดอยู่พุ่นครับ โอ้น้ำไหลหลายครับผม
โอ้ฉันบอกเห็นน้ำสะอ่อนน้ำน้ำ
อืมมันนี่สิว่าบ้านปุ๋ยใช่ป่ะแต่ว่าแปลงนี้คือสิบ่ทันได้ว่านนะครับเนาะ นี่ครับเขาขึ้นเหย้าเหรอ นี่ครับมันเป็นทางทางไหลทางผ่านของน้ำนะครับเนาะ เออให้นี่ก็ยังสิบ่ทันว่านปุ๋ย
ถ้าอยู่วานท่านแต่มันวานมาท่านนี่มัน
พอดี
วานบ่ได้
แห้งๆก็มาวานไว้
แม่เห็นเห็นเมื่อวานอยู่นี่เห็นคนมาปั่นอยู่คนนั่นกับมาวานมือเดียวกันกับปูนี่
เออ แมนมือเดียวกันนี่แหละ
วานได้แดดไว้สามสี่แดด
<laughs>
มันเกิดดีอยู่
จ้า
เออ หญ้าบ่มีนะครับเนาะ
ได้การเลยบัดนี้
ได้การและหญ้าบ่มีพร้อม
พอดีเนาะ
คุ้มกับว่าคุ้มแม่ว่าเจ้าของลงสามหนูก็
โอ้
นี่คุ้มร้อนสตาไว้
คุ้มกับบ่มีผลดอกเพราะว่าเออน้ำน้ำมันไหล
คุ้มแห่งไว้มันมันมีผลของวานมันตกเลยไหม
นี่ครับทางน้ำไหลผ่านครับผม
มาเข่าเลย
จ้าอันนี้ตกใจอันนู่นนั่งวานใด วานมือหนึ่งปุ๊บเนี่ยมือแรงตก
ให้นี่ก็สิ
ตกพอก็ย่อไป
หนาจักหน่อยนะครับ
นึงสิแม่ปูมันก็เลยพอดี
หนาเลยแหละครับตัวนี้เป็นเขาอ่าเอาทั้งเหล่าลงมาครับเพราะว่ามันบ่พอนะครับเขาแผกบ่พอ
จ้าแค่ตกได้อยู่
นะครับข้างล่างนี่ผมว่านไว้รอบ อ่าช่วงวันที่สี่นะครับสี่มิถุนายนนะครับสี่มิถุนายนนะครับที่ว่านไปนะครับ
จ้าแม่มันต้องหัน เราวานมัน มันวานอายุกันก็เลยมาวานให้เราจับบ่มีเวลาต้นนี้ก็ได้
เป็นกขหกนะครับ
จ้า
เป็นข้าวกขหกครับข้าวเหนียวนะครับเนาะข้าวเหนียวใหญ่เท่านี่แหละ นี่ครับอุปกรณ์นะครับเตรียมมากอะไร อ่า ตัดสิมาตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าว่านปุ๋ยนะครับ อ่านี่ครับทางที่ลงไปก็ได้ อาจจะลุยน้ำนะครับเด้อ โอ้นะครับเข้าสิไปว่านลงไปว่านทางล่างมาแล้วครับผม นะครับแผนกถ้อยปุ๋ย อ่า มาลมดอกลุยเลย นี่นะครับ พูดละครับลงไปตามทางลงไปครับผม พูด พูดเราสิไปว่านทางล่างก่อนครับผม นี่ครับสำหรับอันสูตรปุ๋ยที่ผมสิใส่นะครับเนาะ จะมีเอ่อสิบห้าสิบห้าสิบห้านะครับของหัวงัวนะครับเนาะ สูตรสิบห้าแล้วก็ สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ สามสิบศูนย์ศูนย์สัดส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เพิ่มตัวท้ายนะครับด้วย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ อ่าปุ๋ยตัวท้ายนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ผมใส่อยู่ที่ประมาณเอ่อ สิบกิโลนะครับเนาะ แต่เฮาบ่ได้หว่านหมดนะครับเนาะแปลงนี้ก็บ่ได้หว่านนะครับ เพราะว่าน้ำไหลนะครับนะ ครับนี่นะครับกันสำหรับหน้าปีนะครับ ผมกลับมาหว่านปุ๋ยให้แม่นะครับหลังจากที่หว่านเข้าไปประมาณวันที่สี่มิถุนายนนะครับเดือนที่แล้วนะครับเนาะ ครับนี่แหละครับ เขาขึ้นดีครับผมเขาขึ้นดีบ่มีหญ้าเลยเด้อครับผม หว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ เป็นหน้าดินทรายนะครับเนาะทั้งร้อยเอ็ดนะครับเขต เป็นเขตพื้นที่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม อ่าเขาขึ้นดีแล้วครับผมแต่ว่าเหลืองนะครับเนาะบ่ได้ร่องพื้นนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยร่องพื้น นะครับหลังจากหว่านให้เล่าแล้วแล้วก็ตัดหญ้ากันแท้ให้เล่าน้ำครับผมนั่น ครับเฮาบ่ค่อยได้มานะครับเนาะ ผมเฮ็ดหน้านะครับผมอยู่ไอ้โกสุมนะครับเนาะอันนี้อยู่ร้อยเอ็ด นะครับตัด หญ้ากันแท้ให้เล่าน้ำครับมันหกนะครับเนาะเฮาบ่ค่อยได้มา อ่าทางนี้ฝนตกดีดีครับผม ฝนตกดีขนาดเลยนี่ครับเบื้องน้ำรถ เออปรากฏว่าหลังจากที่ผมหว่านไปเนาะครับ หลังจากที่หว่านไปนี่ก็คือฝนตกเลยนะครับ เป็นจังหวะที่พอดีพอดีนะครับเนาะ นะครับแปลงข้างๆนะครับก็คือมาหว่านที่หลังนะครับ อ่าฝนตกนะครับ เขาว่าสามารถขึ้นได้นะครับเนาะ แล้วก็เลยเกิดปัญหาเลยแบบนั้นนะครับก็คือต้องต้องดำเอานะครับตกก้าไว้ดำนะครับเนาะแปลงของข้างๆกันนะครับ ของผมนี่ก็คือว่าเมื่อวานให้แม่พอดีนะครับ เขาขึ้นดีครับเพราะว่าคุ้มคุ้มหญ้านะครับเอ่อคุ้มหญ้าไปน้ำคุ้มแห้งแต่ว่าฝนก็ตกลงมาเลยครับ นี่ครับ จังที่เห็นนะครับผม หว่านปุ๋ยเรียบร้อยแล้วครับตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับเนาะรู้สึกว่าสิวันหนาไปจักหน่อยนะครับเนาะ <laughs> อ่าเป็นเขาแพ็คนะครับ เขาแพ็คสามแพ็คนะครับที่ผมมาหว่าน นะครับ ก็รู้สึกว่านี่ครับรถมันปั่นหลายรอบนะครับเขามันขึ้นไปกองอยู่ตรงกลางนะครับเนาะ ก็สีหนาจักหน่อยนะครับ เขาก็เป็น เหลืองๆนะครับเป็นอาดินทราย นะครับเขาวานทีวานหนา ครับ มาอัปเดตนะครับ มือว่านครับแล้วก็ มามือว่านปุ๋ยนะครับรอบแรกนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าหญ้าบ่ค่อยมีนะครับ หญ้าถือว่า คุ้มหญ้าได้ดีเพราะว่าฝนตกมาแล้วน้ำมันไหลนะครับ เขามันขึ้นได้พอดีนะครับ ฝนตกมาจังหวะช่วงแรกๆนะครับอันนี้ก็ เหลืองนะครับ อืมเก่าเหลือง เพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ปุ๋ย อ่าร่องพื้นนะครับแต่ว่าเป็นหยังครับ มาอัปเดตนะครับหน้าปีนะครับกขหกนะครับเป็นข้าวเหนียว นะครับ หน้าบ้านแม่นะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับผม ก็บรรยากาศนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับก็ ฝนตกดีนะครับแต่แถวโกสุมเองกับบ่ตกดีปานนี้นะครับ แถวนี้จะตกแทบทุกเมื่อนะครับที่แม่บอกนะครับ ตกน้ำไหลลงมานะครับนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นตั้งทางน้ำห่วยนะ นะเป็นเปียงน้ำลงมานะครับ ตกดีครับฝนทางนี้ กะฝนยังบ่ทันถิ่มช่วงนะครับเนาะ ฝนยังบ่ทันถิ่มช่วง เอ่อทางโกสุมเองก็ บ่ตกนะครับบ่ค่อยตกนะครับมืดมากนะครับก็บ่ตกนะครับเนาะ นี่หลังจากหว่านปุ๋ยแล้วนะครับเนาะตัดหญ้าเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ได้เตรียมตัวครับนะครับผม อ่า เดี๋ยวไว้ติดตามเบื้องคลิปหน้านะครับว่า เขาที่เป็นยังไงนะครับเนาะที่ทีมช่วงช่วงใดนะครับช่วงนี้ฝนก็ยังตกดีมีแต่น้ำเลย
ไอ้นี่ครับผม
เออถ้าทุกปีเลย หว่านบ่ทันเดี๋ยวดำเอานะครับ นี่ปรากฏว่าปีนี้ มีตาน้ำครับหว่านท่านพอดีนะครับเขายืดนะครับ น้ำไหลนะครับผม น้ำลงมาจุดนี้นะครับมันเป็นไฮที่ต่ำที่สุดนะครับเนาะคุณหาน้ำก็ได้ ไหลลงมาครับยางบูน้ำได้นี่อันนี้เป็นถนนนะครับ เป็นนี่เป็นเป็นถนนนะครับ มันมีขอบนะครับคันแท้ ของหน้าไฮนี่ครับผม นี่แหละครับว่าในว่านปุ๋ยดอกให้นี่ เอาไว้ก่อน เพราะว่าว่านกับบ่ได้นะครับน้ำปุ๋ยไหลหนีหมดครับ ขึ้นดีอยู่ครับหนาอยู่ครับไฮนี่ นี่แหละฝนดีดีครับทางละเอียดเนาะ น้ำก็ไหลจากจากเลยล่ะ โอ้ละครับน้ำไหลลงมากก็ได้ วันตั้งแต่วัน ที่สี่มิถุนายนแล้วครับผม นี่ครับเบื้องน้ำรถ หลายครับผม